คิดถึงจัดฟันคิดถึงคุณหมอเอมี่ถอนฟันกรามออกไปค่ะ จัดฟันได้ไหมแล้วถ้าจัดจะต้องใส่ฟันทดแทนหรือเปล่า เชื่อว่าหลาย ๆ คนค่ะที่ถอนฟันกรามออกไปเราก็ไม่อยากจะใส่ฟันใช่ไหมคะก็มักจะไปหาคุณหมอจัดฟันว่าคุณหมอช่วยปิดช่องว่างให้หนูหน่อยได้ไหมหนูไม่อยากใส่ฟันปลอม แต่ถ้าสำหรับใครค่ะที่ถอนฟันไปแล้วนานๆแล้วไม่ได้ใส่ฟันนะคะ จะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ค่ะ ฟันซี่ข้างเคียงค่ะเขาจะล้มเข้าหาช่องว่าง ส่วนฟันที่อยู่ด้านบนค่ะเขาก็จะย้อยลงมา การจัดฟันนะคะ สามารถตั้งฟันที่ล้มค่ะ ให้กลับมาตั้งตรงได้ ส่วนฟันที่ย้อยเนี่ยค่ะ ก็สามารถกดขึ้นไปได้เช่นเดียวกัน แต่การที่จะดึงฟันด้านหลังเนี่ยค่ะเข้ามาปิดช่องว่างเนี่ยจะทำได้บางเคสเท่านั้น อันดับแรกเลยค่ะ เราต้องดูฟันก่อนนะคะ ว่าฟันที่จะเอามาทดแทนเนี่ยมีรากยาวเพียงพอหรือเปล่า รวมไปถึงฟันคุดที่เราจะเข็นมาอีกซี่หนึ่งค่ะ เขาอยู่ในตำแหน่งที่จะดึงมาทางด้านหน้าได้ไหม ถ้าตั้งตรงแบบนี้ค่ะ ก็สามารถปิดได้ แต่ถ้านอนเอียงมาเยอะๆแบบนี้ก็อาจจะดึงมาไม่ได้นะคะ รวมไปถึงค่ะ เราต้องดูตรงกระดูกที่ฟันเขาจะเคลื่อนมาด้วยนะคะ ว่ามีความหนาเพียงพอหรือเปล่า ถ้าหนาไม่เพียงพอค่ะ อาจจะดึงฟันมาปิดช่องว่างไม่ได้ หรืออาจจะต้องมีการเติมกระดูกร่วมด้วย เคสแบบนี้หลาย ๆ เคสค่ะ มักจะต้องจัดฟันร่วมกับการปักหมุดร่วมด้วยนะคะสำหรับเคสที่ต้องใส่ฟันนะคะ ก็สามารถเลือกได้ค่ะ ว่าจะเป็นฟันปลอมแบบถอดได้ หรือว่าเป็นฟันปลอมแบบรากเทียมที่เป็นแบบติดแน่น ถ้าเป็นฟันปลอมแบบถอดได้ค่ะ บนรีเทนเนอร์คุณหมอเขาจะมีฟันไว้ให้นะคะ แต่ไม่ได้ให้ใช้เคี้ยวข้าวนะคะ เอาไว้กันที่เฉยๆ ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆ มาได้เลยค่ะ คุณหมอเอมเฉพาะทางด้านจัดฟันค่ะ